มีชุมชนแพรแพรนี่นะ่าจะเป็นประมาณระเบื้องต้นบ้านต้องเป็นเลขสี่อยู่แล้วบ้านส่วนมากจะเป็นเลขสี่นะและ้วก็มีน้ําอยู่แล้วละแม่น้ําสแกรกรังนี่ยังไงก็ต้องมีหนึ่งอะ่ะนี่ประมาณนี้เข้าๆไปก่อนเลยเนาะแต่ต้นมะพร้าวนี่เมื่อที่แล้วต้นมะพร้าวสามนะเราบอกว่าการสูญเสียจะเป็นศูนย์ได้ใช่ไหมใช่ ต้นมะพร้าวสามต้นเลยเต็มๆเลยดีแล้วไม่แปลภูเขาเป็นเก้าแต่แล้วก็ก็ใส่หกใส่ก้าไอใส่หกไว้อยู่แ่แต่จริงๆก็เข้านะทั้งเ 9, 6, 6, 9, ก้าหกหกกัเก้าเข้าหมดละแต่ว่าเราจับประเด็นเบี่ยงๆนิดหน่อยทีนี้ต้นมะพร้าวจะรู้สึกว่าจะมีสี่ต้นนะน,นี่แต่เสาหลักก็จะมีเยอะเสาที่เป็นในดึงแพรหรือเปล่าไม่รู้ครับ <c oughs> เป็น คือน่าจะเป็นอันซินของประเทศไทยน่าจะเหลือที่เดียวบ้านบ้านบ้านเป็นแพรประมาณสักสองร้อยกว่าหลังคาเรือนน่ะจะมีบ้านที่ที้หมดนะก็ตามศึกษานิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นชุมชนเดียวนะที่ยังหลงเหลืออาจจะปลูกบ้านบนคือบางคนอาจจะมีบ้านอยู่ติดกับริมน้ําที่บินอยู่ใกล้กับมาอยู่กับแพรแบบนี้บางคนไม่มีกคเช่าที่เอาแบบนี้ประมาณนี้ก็ รู้สึกว่าจะโดดเด่นคือรอเรือดูกระเป๋าโดดเด่นมากอะเรือยังไงก็ห้าหน้าจะมาเนาะโ<อ>ดดเด่นมากไม่ต้องดูตัวเลขนะมีตัวเลขหยิบมาถูกกันหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่รู้หยิบผิดหรือหยิบถูกไม่รู้อืมอันนี้น่าจะเป็นโอ้อันนี้มัน,นบางอย่างไ<ด>ทยอยู่นะในเี่บัญชีเก่าตอนนี้เป็นใช้งานใช้งาน,งานบัญชีนี้ใช้งาน วันนี้ก็วนมาของแอดเต็มเลยความลับไม่เคยเปิดเผยว่าบัญชีนี้สําหรับใช้งานนะครับคือไม่ได้เอามาค้าขายนะครับเอาไว้ใช้งานส่วนตัวบัญชีนะผมจะมีอยู่สองบัญชีบัญชีนี้นะครับบัญชีแรกเลยนะครับประมาณนะครับประมาณนี้นะครับบัญชีนี้เออมันก็แปลกๆอยนะผมว่ามันน่าจะเกี่ยวพันกับเลขเก้าอยู่หรอกสแกร์กลังนะครับสกอ อันนี้อยู่ภาคไหนลุงบอกก็อุทัยธานีก็น่าจะออกกึก่งเหนือก,กึ่งกลางทางตอนบนหรือเปล่าจําไม่ได้เหมือนกันขอโทษนะอาจจะยังไม่มีข้อมูลตอนนี้ผมไม่รู้อุทัยมันก็น่าจะติดกําแพงเพชรเลื่อนแถวนู้นหรือเปล่าเป็นสายนอกทางนู้นอนะ่ะเทวกลางเคยผ่านอยู่ไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ผ่านกลับมาสายนั้นดูอะเี FC ก็เยอะเหมือนกันอุทัยธานีนะครับเป็นเมืองที่เป็นอยู่สายนอกจะจะเพิ่ง นี่แหละน่าจะมาดังวุ่นนครับก็ไม่มีอะไรโดดเด่นมากคือเรือนี่แหละยังไงก็รอเรือต้องมานะครับรอเรือรอเรือรอเรือต้องมารหัสรับรหัสรับรอเรือยังไงก็ต้องมาหอดรหัสรับกันหน่สักแก่กลางน้ําแม่น้ํานะน้ําน้ําไม่ต้องบอกว่าอะไรนะแต่ทางใต้เขาแปลเป็นเลขเกียรติได้เหมือนกันนะโทษกันเอานะเลขเกียรตินะโทษกันเอานะหนึ่งกีเจนะโทษกันเอาทางสุราษฎร์ทาง ได้เขาบอกว่าน้ำน้ำเป็นเจ็ดนะเรือจะอยู่ตรงกลางเรือจะอยู่กลางน้ําเลยโดดเด่นมากกลางน้ากลางน้า <c oughs> นี่ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้จับ<อ>กลาาุมมอนะครับก,ก็เน,นี่ละก็จะนมีภูเขานิดนิดหี่มีปัญหานิดหน่อยแต่ก็ไม่ไม่ห่วงเพระาะว่าทาว่าสะแกกลางคือกอกอแล้วละ่ะถ้ามาเบิ้ลก็ง่ายๆงวดนนี้ถือว่าง่ายเลยถ้าเบิ้ลง่ายง่ายก่อน ถ้าเบิ้ลก็ไม่กี่ตัวเองนะก็ตามเราแปรเข้าๆกับไม่กี่ตัวเองนะเบิ้ลเนี่ยอันนี้เกินให้หายคิดถึงก่อนนะนะให้หายคิดถึงก่อนแต่ว่าเมื่อเก็ฝันแปลกจันะฝันว่าฝันไปโรงงานเก่าอ้าวกี่ปีแล้วประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้วโรงงานนี้นะตั้งพศประมาณสักสามสองสามสามเนี่ยแหละผมเคยไปอยู่เฮ้ยทำไมไปฝันแต่ฝันทุกครัง้งออกนะ ออกตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันความลับอยู่ยความลับก่อนก็เก็บไว้ในใจก่อนนะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอยู่เพราะว่าผมฝันกี่ปีที่แล้วนะเดี๋ยวมันจะเหมือนงวดคุณแม่ลุงป๋องหรือเปล่าไม่รู้มันที่ผมฝันประมาณสักสิบปีที่แล้วออกเยอะออกจริงๆด้วยมันจะเกี่ยวหรือเปล่าเนาะแต่ว่ามาดูรูปเออมีลุ้นนะมีลุ้นมีลุ้นเดี๋ยวจะเฉลยบันเลกที่ของโรงงานนะอื ตอนนี้เกินนี้ก่อนดูกันไปก่อนผมไม่เคยฝันนานแล้วนะกี่ปีแล้วประมาณยี่สิบปีมนะั้งไม่ได้ฝันประมาณประมาณนี้แหละประมาณเกือบยี่สิบปีอะไม่ฝันนานแล้วฝันถ้าทําไมไปเดินโรงงานนี้เนาะเป็นโรงงานเก่าๆแล้วคนก็มีแต่นคนเก่าๆแก,แกแ่ๆแล้วมีคนจะมาจับผมไปเอาเอาไอเหมือนจะม,มาจับผมอะพวกวัยรุ่นพวกอะไรเมาแล้วจะมาจับผมไอ้คนต้องคนสิ่งดีแน่นอนประมาณก็เลยก็ หน้าหน้าคิดนะคิดวันนี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านี่เราหน้าคิดสแกกังนะพูดง่ายเอากอไก่ไปก้าวอยู่แล้วแหละบอกตรงๆไปเลยเอาไปก่อนตัวหนึ่งเออก้าวแน่นอนใครก็รีบไปซื้อก่อนก้าวกับหกตัวเดียวกันหรือเปล่าก่อนที่จะอัานก่อนที่จะแห้งก่อนที่จะอัานเลยเออมาแล้วไปเลยจ้ะไม่ได้ว่ากันนะมีนะลุงฟองมีคนแปรแล้วอาจารย์หลายอาจารย์ละถ้าแปรไปเลยล่อยให้เขาแปรไปก่อนสูตรไก่สูตรมันนะครับคนละ คนละสไตล์นะไม่เหมือนกันหรอกก็ใครจะจับอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วก็มองเท่าที่เห็นนะความเป็นไปได้ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็บ,บวบก,กับเส้นฝันก็น่าน่าสนใจนะคิดว่าน่าสนใจเดี๋ยวผมค่อยว่ากันว่าบ้านเลขที่โรงงานเท่าไหร่อืมเดีย๋ดวยวยจะเฉลยให้ฟังอคำถามหน่อยจะมาสวัสดีจ้า คนก็คิดถึงบางคนก็ว่าลุงปองหายไปไหนเนาะไม่ได้หายนะ,ะก็ไปทุรล่อยู่ไปทําบุญร้อยเอ็ดนี่ลุงปองไปทาบุญให้อีกไป,ไปทําบุญนิดหน่อยสังฆทา,าน<ม>นี่คนญาติผู้ล่วงลับของฝ่ายแฟนแล้วก็ร่วมทําบุญสร้างบกของนิดหน่อยใช่ค่ะสร้างบสถอีกแล้วนะคะตั้งต้นบุญไว้ก็ไปไปยับยับบุญอะไรสักหน่อยเนาะผ่านเห็นรถยนต์ชนกกลางสีแยกก็น่าจะ แปลฝันแล้วเหรอแปลแล้วเหรออาจารย์โดนรยนแปลเป็นเลขสี่สี่ชนสี่บวกศูนย์สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์หรือเปล่าอยู่ประมาณนี้แปลให้เลยนะถูกไม่ถูกไม่รู้นะแปลเดี๋ยวมันมีหลายอย่างอยู่ครับชอบสิบห้าจัดไปครับมันก็น่าจะเข้าเรือเรือห้าน้ำหนึ่งแบบอกไปเลยนะแป่น้ำมันไม่ได้สีขามนะนะไม่เกี่ยวกับสีขามไม่เกี่ยวกับสีบะลงเขาก็เขียนน้ำอยู่นะแม่น้ำสแกกัง่ เรือก็เป็นห้าอยู่แล้วแลวแต้จะจับพูไ่ไม่ได้ว่ากัน,นบอกไปเลยเตรงๆนี่แหละไม,ไม่ไม่ต้องออม้อไม่มีลีลานะเราบอกบอกบอก,บอกไปเล้ลนี่ไบไม่คิดยังไงบัม่คิดได้เป็นหมายเลขบัญชีที่ผมยังใช้อยู่นะบัญชีนี้ท้ายสามตัวนี่คือเรือนี้ลักษณะนี้เมืองรองนี้ลุงขวงเคยเจออยู่แล้วปีที่เจออยู่แล้วจําได้แล้วก็เบื้องต้นเราทิ้งไม่ได้คือกอไก่ทิ้งไม่ได้ยังไงทิ้งไม่ได้ นี่ยิ้มยิ้มในใจเนยะเหมือนรู้แล้วเนี่ยเหมือนรู้แล้วนะเหมือนรู้แล้วลุงบอกกระทิงรอเรือเรากระทิงไม่ได้ก็เอซีบอกว่าลุงป๋องยิ้มเลยแต่ถ้าถ้าสังเกตว่าลุงป๋องพูดออกมาแล้วอารมณ์ดียิ้มเลยนะอยู่ประมาณนี้โอ้โหเกิดปนูเกิดปศงอสองห้าหนึ่งเก้า พอเลขสวยนะจ้าตาดเรานะจ้าบอกไปไแค่นั้นแหละตาดเราจารย์สูจนเมื่อไร่ผมจะไม่เชื่อนะ <ừ. S 1> สไตล์ผมจะเป็นอย่งงางนั้นเชื่อของผมคนเดียวมีความมั่นใจในตัวเองสูงออ <c oughs> <laughs> ไม่ใช่เราเชื่อของเราออย่าง,งานั <c oughs> ้นใครจะพูดเลขดับคือไม่เอาด้วยละ่ะห้ามแซวนะห้ามแซวเรื่องเลขดับนะกินกาแฟกันยังเนาะมาแต่เช้าเลยบางคนจะไปทํางานเนาะใช่ครับ มีเ่าก็บใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับพยายามอ่านคอมเมนต์ดูใครยังบางคนอาจจะติดงานติดอะไรแล้วมั้งรีบไปทํางานเนาะผมก็โม้ให้ฟังไปงั้นละหกเ้าได้ไหมได้จะได้ได้ได้หกเก้าได้ถาจ,จะเพี้ยนแต้มอะไรประมาณนี้เป็นไปได้อายุผม4ี่สิบี่ก็จัดไปเลยจ้ามีเขานะครับแพเยอะอยู่แพ้ก็เป็นสี่อยู่แล้วละ่ะ จะแยกบนแยกโซนบนล่างแล้วล่ะเขาแยกไว้ให้แล้วล่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเรืออะไรลุงอื่มันเป็นไอเขาเรียกว่าหมู่บ้านชนบทแต่โบราณเนี่ยก็จะเป็นอันซินแต่เก่าแล้วทั้งนี้เป็นอันซินเหลือที่เดียวในประเทศไทยอยู่ประมาณนี้ก็ก็เป็นชุมชนเขาเขาชอบอาศัยอยู่แต่ก่อนการค้าขายก็อยู่กับเรือแต่กับแม่น้ำก็ก็สร้างบ้านติดลําคลองใช้เรือสัญจรไปมาก็โอเคนะครับก็เลยกลายเป็นทุกวันก็เหลืออยู่ที่เดียวในประเทศไทย โชว์ตัวเลขค่ะอ๋อลอตเตอรี่ผมเหรอผมจําให้ดูเฉยๆนะแปะปกแปะปกเฉยๆนะอยากดูเหรอจัดไป <laughs>